ไอ้คอป
ว่าไงพี่
กูไม่เอา31 ล้านเหมือนรอบที่แล้วนะ
รู้แล้วครับรู้แล้ว
เออเอาแบบไอ้เอาไอ้นี่นะเล่นแบบใส่แบบยับเกิน
save นะพี่ save นะ
เออมันบอกไว้ก่อนนะ เล่นกับแค่นี้ไม่ใช่มาบ่น
กูเห็นไฮไลท์มึงแล้วสมควรแล้ว31 ล้านอะไอ้เหี้ย
ก็มี
ไม่ก็รอบนั้นใครบอกให้เล่นเลยวะ
คือผมห้ามคอปแล้วคอปไม่ฟัง
ไอชอนเนี่ย
สวัสดีค่ะ
นี่ไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เกต
สวัสดีครับ
โอ้โห อันนี้ร่างใหม่เหรอคะนั่นร่างทองเหรอคะ
ที่ไม่ใช่ปืนหลักให้กี่
ไม่ครับร่างปกติครับ
แล้วคุณเปียกอยู่ด้วยไหมคะ จะขอสัมภาษณ์คู่กันเลยค่ะ
ได้ อยู่ครับอยู่ครับแป๊บนึงครับ
เสร็จแล้วขึ้นไปเลย
โหลดเปียก
แล้วก็สรุปว่าได้เท่าไหร่
เปียกเปียก
เปียกขึ้นไปเอา10 แม็กเปียก
เปียกเปียกมานี่นักข่าวเขามานี่นี่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเบบี
อุ้ย
สวัสดีครับอ้วน
จุบมั่วได้ดิ
จุ๊บ
ครับผมเขินครับเขินครับ อันนี้คนเยอะนะ
พี่โตเกียว
ขออนุญาตเชิญด้านนู้นได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
ทั้งสองท่านเลยค่ะเชิญหน่อยค่ะ
เปียกมึงยิ้มโอฟีเหรอ
ตรงนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเชิญหนุ่มหล่อสองท่านยืนประกบเจนเลยค่ะ ยืนซ้ายขวาเลยค่ะ
ได้ครับ
ครับผม
วันนี้คุณเจมเปลี่ยนสีใหม่นี่คือกะแบบอยู่ในกลางดงตรงไหนเขาก็ต้องรู้ใช่ไหมว่าเป็นเรา
ถูกต้องค่ะ
เหมือนรอบนั้นที่
เด่น
เหมือนรอบนั้นตีกับใครนะเสียไม่ได้ไหมแล้วเหมือนกับเห็นคุณเจนอยู่เหมือนผมไปยิงอยู่ในอุโมงค์อ่ะ
<laughs> จำไม่ได้เหมือนกันค่ะ แต่อาจจะเป็นไปได้ค่ะ ถ้าเป็นสูตรสีเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันลูกหลงเยอะเจนก็เลยแบบว่าถ้ามาทำ story ก็แบบเปลี่ยนสูตรสีใหม่ไปเลยค่ะ แบบแจ่มดี เอาให้แบบเด่นๆไปเลยเขาจะได้รู้ว่าอ๋ออันนี้เจนนะ แบบไม่เกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้ไม่เสีย timing การเล่นด้วย
เด่นจริงครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะงั้นเจนขออนุญาตสัมภาษณ์เลยละกันนะคะ เพื่อไม่รบกวนเวลามากค่ะ
ได้ครับ
พอดีเขามีข่าวลือกันให้แซ่ดเลยค่ะ ว่าหมอเกตเนี่ยไปกดแก๊งเล็กและกดประชาชนเรื่องนี้จริงไหมคะ
กดแก๊งเล็กเหรอต้องถามต้องลองจริงๆอ่ะลองถามลองเรียกแก๊งเล็กมาดูก็ได้ครับว่าผมกดจริงไหมคือถ้าใครเขาไม่กวนส้นตีนอ่ะผมไม่กระทืบอยู่แล้วแต่ถ้าแก๊งเล็กมันกวนตีนแล้วมันไม่รู้จุดยืนของมันอ่ะมันก็โดนส้นตีนเป็นธรรมดาครับ
จริงครับ
อันนี้เราก็อยากจะชี้แจงในมุมของเราใช่ไหมคะ ว่าจริงๆแล้วมันก็มีเหตุผลเนาะกับการที่เราแบบทำอะไรลงไป
ใช่
แล้วไอ้คนที่บอกว่ากดแกงเล็กนี่ตัวเองไม่เคยกดเลยเหรอครับอันนี้
โอเคค่ะอีกคำถามหนึ่งขออนุญาตถามทางด้านของคุณเปียกบ้างค่ะ พอดีค่ะวงในค่ะเขาแจ้งมาว่าคุณเปียกเนี่ยก็คือหนึ่งในผู้ร่วมอุดมการณ์ที่ว่าเป็นข่าวลือเรื่องกฎแก๊งเนี่ยค่ะกับคุณหมอเกตเนี่ยเรื่องนี้ข้อเท็จจริงเป็นไงคะชี้แจงนิดนึงค่ะ
ก็คือผมเนี่ยเป็นคนที่แบบว่ายืนเคียงข้างพี่ชายผมมานานแล้ว สำหรับผมไอ้เรื่องการกดแก๊งเล็กอะไรเงี้ยคือเป็นเรื่องธรรมดาแล้วครับถ้าฝั่งตรงข้ามเขาทำอะไรไม่ดีหรือว่าเขากวนส้นตีนอะไรครับ ก็อย่างที่พี่เกตพูดเลยครับผมมันมีสิทธิ์อะไรที่ผมจะตีไม่ได้ครับ ผมก็ต้องตีก็ต้องกดอยู่แล้วครับ
เอาง่ายๆครับผมแบบขอแบบลองขอพูดอีกอย่างอะก็คือเปียกอยู่กับพี่มาตั้งแต่ Diamond Head รุ่นแรกเลยถูกต้องไหมเราทำมาตั้งแต่ ยุคแรกๆเลยใช่ป่ะ แม้แต่ปูนอ่ะบางทีอ่ะพวกพี่อ่ะจกยังไม่ได้เลย ตู้แดง
อุ้ยอันนี้จริงครับ
พี่ใช้ ยังโดนตี น้องพี่ ต่อยโดนไปหมัดหนึ่งโดนเรียก XA ไปหนึ่งคัน มัน พี่น้องพี่แค่ควักอาวุธอยู่ในแลนอะควักขึ้นมาผิดพี่ยังโดนแทงเลย
จริงครับตอนนั้นโดนเรียก XA คันหนึ่งแล้วก็เงิน2 ล้านครับจำได้ขึ้นใจแล้วครับ
คือพี่ถามหน่อยว่าถ้ากดแก๊งเล็กอ่ะ พี่ก็เคยโดนกดมาก่อน โดนทั้งกระทืบโดนทั้ง3141อะไรเงี้ยโดนมาหมดแล้ว
เข้าบัตรก็โดนแล้วครับ
แต่ ใช่ คือโดนมาเหมือนกันพี่ก็โดนมาเหมือนกันก็แค่ทำคืนครับแค่นั้นเองกับแก๊งบางแก๊งนะแต่ถ้าแก๊งไหนเขาไม่มาเขาอยู่ของเขาแบบ อยู่ดีๆอ่ะพวกพี่ไม่ไปทำอยู่แล้ว
โอเคค่ะคำถามสุดท้ายค่ะ ในฐานะที่เราก็เรียกได้ว่าเป็นแก๊งคู่ปรับประจำเมืองเนาะของเสียไม่ได้ค่ะปัจจุบันนี้เสียไม่ได้เขามี line up ใหม่แล้วคุณทั้งคู่คิดเห็นว่ายังไงกับ line up ใหม่นี้บ้างคะ
ถามเอาแบบตรงๆเลยนะครับ line up ไหนผมก็ตีมาหมดแล้วอ่ะมันก็กากเหมือนเดิมอ่ะอาจจะไม่อยู่ที่ line up ก็ได้นะ หรืออาจจะอยู่ที่ผู้นำก็ได้ครับ
แล้วคุณเปียกมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างไหมคะ
ก็ความคิดเห็นผมก็ตรงด้วยกันกับพี่เกตเลยครับอันนี้ ผมไม่อยากพูดเยอะครับของวันนี้คือ ถ้าเราพูดเดี๋ยวเด็กจะไม่เชื่อครับทำให้ดูดีกว่า
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะที่สละเวลาให้สัมภาษณ์เจนนะคะทั้งสองท่านเลยค่ะ
ได้ ได้ครับก็ดีเหมือนกันนะครับสัมภาษณ์แบบนี้เพราะบางทีอ่ะ
ครับผม
จะได้สื่อบางสื่อจะได้ออกไปให้มันในทางที่แบบดีมั่งครับบางทีเขาอาจจะบอกมองว่าไดมอนด์เฮดกดแก๊งเล็กชอบแบบทำนู่นทำนี่กับคนอื่นอะไรเงี้ยแต่ บางครั้งอ่ะ เขาอาจจะไม่มองก็ได้ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ เคยทำอะไรไว้แค่นั้นเองถึงบอกอะครับเวลาโดนตีอ่ะ เราไม่ต้องถามหรอกว่าโดนเพราะอะไร แค่นั้นเองครับ
โอเครับทราบค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายค่ะติดตามคลิปใน TikTok อยู่นะคะเต้นบ่อยๆนะคะ
โอ้โ 200,000ไลค์200,000ไลค์นะครับนั่นน่ะคนนั้นอ่ะ
จริงค่ะ เป็นหนุ่มหล่อ FiveM คือเห็นแล้วแบบว่าใจละลายแบบเขินมากเลยค่ะ ลงคลิปบ่อยๆนะคะ มันดีต่อใจมากเลยครับ
อื้อหือ
ครับผมได้ครับผม
พูดอย่างนี้เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวเปียกขออนุญาตไปลงก่อนนะ
<laughs> เนี่ยค่ะ ทั้งคุณเปียงแล้วก็คุณหลุยเลยนะคะ ดีต่อใจมากค่ะ สาวๆกรี๊ดกันเต็มเลยลงบ่อยๆนะคะ
ครับผมเดี๋ยวจะถ่ายเป็นอัลบั้มแล้วลงทุกอาทิตย์เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณค่ะพี่เกตขอบคุณค่ะคุณเปียก
ฝากบอกจานไก่ด้วยคิดถึงนะครับ
อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวบอกให้ค่ะ
จริงครับคิดถึงเหมือนกันครับจานไก่ไม่เจอแล้วครับ
ครับ เห็นวันนั้นไปอยู่กับสาวอยู่ที่ตึก TikTok อ่ะ ก็เลยแบบฝากใช่ใช่ครับ
ใช่เหรอคะ
โดนนะนี่โดนนะ
อ๋อหมายถึงว่าเขาแบบมีคนถ่ายคลิปเขาไปลง TikTok เหรอคะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ถ่ายเขาที่เขาไปลง TikTok
อ๋อ
ใช่ใช่
ไม่เคยเห็นคลิปมาก่อนเลยค่ะ เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะเนี่ย
อืมวันนั้นผมเข้าไปดูอยู่ถามว่า เอ้า ใช่จานไก่อ๋อ น่าจะใช่หน้าตาคล้ายๆจานไก่อยู่แต่คนข้างๆ ไม่คล้าย
อ๋อแบบไม่ใช่ทรงนี้เลยผมคนละสีเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ทรงเนี้ย
คะ
แต่น่าจะเป็นแฟนจานไก่เขาคนนั้นแหละน่าจะเป็นคุณเจนแหละมั้ง
อ๋อแต่เจนก็ไม่เคยทำผมสีอื่นเลยนะคะ
อ๋อแซวเล่นครับแซวฝากบอกคิดถึงครับฝากบอกด้วย
<laughs> โอเค
ว่างๆถ้าแวะมาก็แวะมาหาได้โทรมาได้เบอร์44ครับ ให้เขาโทรมาหน่อย
ได้ครับเดี๋ยวเจนบอกให้ค่ะ
ได้ครับได้
รบกวนพาเจนไปส่งหน่อยได้ไหมคะรถเจนโดนลบไปแล้วครับเจน
ได้ ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
พี่เกตที่ผมเอาของเต็มรถเลยนะพี่เกต
เดี๋ยวรถล็อกปะโจลีนปลดล็อกให้หน่อยให้ปลดล็อกรถหน่อย
รถไหน
เอามาเอาคันนี้ไปก็ได้ไอ้ฟอร์ดจะบอกว่ามึงเอาคันนี้เล่นอ่ะ
ประตูไงพี่
เออคันนี้ไปก็ได้ มาครับ เดี๋ยวพาอาแวน
โอ้รถเทพเลยนะคะเนี่ย
ใช่ใช่รถแรงครับคันเดียวรถแรง กว่าจะขับเป็นก็ตายมาเยอะแล้ว
<laughs> จะมีโอกาสได้เห็นขับคันนี้อุ้มบ้างไหมคะ
เดี๋ยววันนี้ว่าจะขับอุ้มอยู่ไงแต่อุ้มยากตำรวจเขาโหดอ่ะที่เนี่ย
เผื่อจะแบบเป็นตำนานใหม่อะไรเงี้ยหาแบบ position ดีๆแล้วขับรถอีป๊อปอุ้มอย่างเงี้ยค่ะจะสร้างประวัติการใหม่ใน FiveM นะคะ โลกจะต้องจดจำ
ตอนนั้นก็โดดร่มไปทีนึงแล้วนะ
แต่ว่าตอนนี้เหมือนแบบการโดดร่มอะมันใช้กันแพร่หลายทั่ว FiveM แล้วค่ะพี่
ต้องเอาคันนี้ใช่ไหม
ใช่เราต้องทำให้เป็นตำนานค่ะ เรื่องแบบว่าเหมือนคนอื่นเราอย่าไปทำเราต้องทำให้แตกต่าง
ได้แต่เดี๋ยวทำให้ดู โอเคครับเอารถตรงนี้เนาะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ